สวัสดีค่ะทุกคน Now Home Tour วันนี้นะคะ แตกต่างกว่าทุกทีค่ะ เพราะว่านาวจะไม่ได้พาทุกคนไป home tour นะคะ แต่นาวจะพาทุกคนไปเลือกที่นอนกันค่ะ ที่ Dunlopillo Bed Club นะคะ และวันนี้นะคะ นาวจะพาทุกคนไปดูถึง สอง สาขาด้วยกันเลยค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ต้องไปติดตามกันเลย เริ่มที่แรกกันแบบพรีเมียมเลยนะคะ นั่นก็คือ Dunlopillo Exclusive Bed Club สาขาทองหล่อ ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิท ห้าสิบห้า นะคะ ข้างในจะมีความพิเศษยังไงตามนาวไปดูกันเลยค่ะ ช็อปสาขาทองหล่อมาง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าอยู่ถนนหลักเลย แถมมีที่จอดรถอีก ส่วนด้านในนะคะ ก็ตกแต่งแบบพรีเมียมหรูหรา ให้บรรยากาศความเป็นส่วนตัวสุดๆ แถมยังมีถึง สอง ชั้น คือของเยอะมากๆค่ะ เข้ามาแล้วว้าวมากๆนะคะ หลายคนคงรู้จักค่ะว่าแบรนด์ Dunlopillo เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่นอนจากประเทศอังกฤษนะคะ จุดที่ทำให้นาวว้าวมากๆนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ที่นี่นะคะเขาเป็นที่นอนยางพารารายแรกของโลก แถมอยู่มานานมากกว่า หนึ่งร้อย ปีนะคะ มั่นใจเรื่องคุณภาพและก็เทคโนโลยีได้อย่างแน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะ นาวจะมาพิสูจน์ สาม รุ่นท็อป สาม รุ่นเด็ดของ Dunlopillo กันว่าเขาจะดีจริงไหมไปกันเลยค่ะ ที่นอนรุ่น Forest Tier วัน เหมาะสำหรับคนที่ชอบที่นอนค่อนข้างแน่น ลดอาการปวดหลังระยะยาวได้ดี แถมยังมีน้ำหนักเบา เปลี่ยนผ้าปูได้ง่ายๆ ผู้หญิงคนเดียวก็ยกไหวค่ะ แคโรไลน์เป็นที่นอนนวัตกรรมที่ผสมผสานโนเจลเข้าไปในชั้นวัสดุ ทำให้ระบายอากาศได้ดี ช่วยให้ร่างกายไม่ร้อนในขณะที่นอนหลับค่ะ รุ่นเวอริงตันเนี่ยเขาเป็นตัวท็อปตัวพ่อ นวัตกรรมยางพาราทั้งหมดของ Dunlopillo ไว้ที่นี่ แถมยังผสมผสานคาร์บอนลงไปในที่นอน ช่วยระบายอากาศได้ดี และยังมีผิวสัมผัสด้านบนที่เหมือนปุ่ม ไว้ช่วยนวด สลายจุดตึงเครียด คือฟังก์ชันแบบหลับสนิทคูณสิบไปเลยค่ะ นอกจากสาขานี้นะคะ ยังรวมที่นอนเด็ดๆเอาไว้แล้วค่ะ สาขานี้เขายังมีเครื่องนอนแบบครบวงจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ หมอน ผ้าปู ผ้าห่ม แล้วก็ลวดลายต่างๆ ที่นี่มีครบเลยค่ะ อย่างที่นาวบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ว่านาวไม่ได้พาทัวร์แค่สาขานี้สาขาเดียวค่ะ ยังมีอีกหนึ่งสาขานะคะ ที่นาวจะพาทุกคนไปทัวร์พร้อมๆกับนาวไปกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ นาวก็พาทุกคนมาทัวร์ที่ Dunlopillo Bed Club สาขาพระรามสี่ค่ะ เราเข้าไปดูข้างในกันเลย สาขานี้ตั้งอยู่โครงการ Vision Square อยู่ติดถนนพระรามสี่ค่ะ แถมมีลานจอดรถขนาดใหญ่ด้านข้าง เรียกได้ว่าเดินทางสะดวก จอดรถสบาย พอเดินเข้ามาข้างในเนี่ย การออกแบบที่นี่ก็ดูโล่ง โปร่ง สบายตา ให้บรรยากาศแบบกันเองสุดๆ บางคนอาจจะงงนะคะว่าที่นี่ทำไมมีที่นอนให้เลือกหลายรุ่นมาก แบบนี้เราจะเลือกรุ่นไหนดี เขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญประจำสาขาที่จะเข้ามาดูแลและให้คำแนะนำเราค่ะ เพราะว่าเราสามารถแจ้งปัญหาของเราให้กับผู้เชี่ยวชาญได้เลยว่าเรามีปัญหาเรื่องการนอนแบบไหน อย่างเช่นนาวนะคะ มีปัญหาคือนอนหลับยาก และเป็นคนชอบนอนตะแคง ตื่นมาชอบปวดแขนปวดไหล่ ตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น จากคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่นอนรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด น้องมีชื่อว่าเคมฟอร์ด ซึ่งรุ่นนี้ค่ะ เขาเป็นรุ่นที่มีเทคโนโลยี boost ร่างกาย จุดเด่นๆของเขานั่นก็คือ รวมชั้นวัสดุคุณภาพจากประเทศอังกฤษไว้ถึง แปด ชั้น อย่างยางพาราทารา silver latex ที่มีเทคโนโลยี nano silver ช่วยลดแบคทีเรียสาเหตุของภูมิแพ้ แถมมี Pocket Spring Freedom Coil ไร้แรงสั่นสะเทือนด้วยค่ะ ใครที่ใช้ร่างกายแบบลุยแล้วก็เต็มที่อย่างนาวเนี่ยนะคะ ที่นอนอันเนี้ยคือตอบโจทย์มากๆ คือมันทำให้ร่างกายของเราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ในขณะที่เรานอนหลับนะคะ เชื่อว่าถ้าใครมาสัมผัสที่นอนอันนี้แล้วเนี่ยต้องชอบแบบนาวแน่ๆค่ะ เจอที่นอนแบบนี้มะนาวจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ แต่แอบกระซิบบอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขามีโปรโมชั่นค่ะ ส่วนลดและก็ของแถมหลายต่อ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ ขอตัวไปจ่ายเงินก่อนนะ ใครที่กำลังมองหาที่นอนนะคะ นาวอยากจะแนะนำค่ะ ให้มาทดลองนอนด้วยตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าที่นอนแต่ละรุ่นเนี่ยก็รองรับสรีระของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ การยกระดับคุณภาพการนอนที่ดีขึ้น ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นตามนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักไปได้เลยนะคะที่ Facebook Dunlopillo Thailand ค่ะ หรือเข้ามาทดลองด้วยตัวเองนะคะ ที่ Dunlopillo Bed Club ทุกสาขาเลยค่ะ